ครับสวัสดีครับพี่น้อง ท่านผู้ชมครับ FC ทั้ง YouTube และก็ FC ทั้ง Facebook ครับอำพร ยูทูบ คลิปนี้มารีวิวขาย รถ อีซูซุ NPR 120 แรง เป็นรถติดเครนนะครับเด้อ เครน2ตัน9ครับ เป็นเครน2ตัน9ครับราคาตั้งไว้อยู่ที่ 255,000 บาทครับพี่น้อง พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามานะครับเด้อ 0833724737 ครับ รถสภาพดีพร้อมใส่งาน เอกสารพร้อมโอนครับ เอฟหลังเด้อพี่น้องเด้อเอฟหลัง เป็นยาง825ขอบ16ครับ พร้อมใส่งานกะ อนุญาตลงเป็น ภาพนิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับเดี๋ยวช่วงต่อไปก็จะเป็น ครับคลิปต่อไปรถคันนี้ก็จะลงรายละเอียดเป็น